สามชายค่ะเป็นสัญลักษณ์แทนธงชัยและความสวัสดิมงคลเป็นสื่อแทนพระสังฆรัตนะผู้ทรงผ้ากาสาวพัสอันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ ขบวนต่อมานะคะเสลียงพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งเมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระพุทธรูปศิลาหรือหลวงพ่อศิลากลับมาประดิษฐานณวัดทุ่งเสลี่ยมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับขบวนที่เก้านะครับเป็นตุงนักษัตรหรือตุงสิบสองราศีตุงตัวเปิงหรือตุงตัวนามหรือตุงสิบสองราศีนะครับ เป็น มักจะตัดเป็นรูปนักษัตรต่างๆลงบนกระดาษหรือผ้าก็แล้วแต่นะครับสามารถใช้ได้หลากหลายงานเพื่อเป็นพุทธบูชา มีความเชื่อว่าหากได้บูชาตุงตัวเปิงแล้วจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองมีความสุขความเจริญงอกงามในหน้าที่การงานทำมาค้าขึ้นนะครับตุงตัวเปิงมีทั้งหมดสิบสองราศี สำหรับขบวนที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นขบวนของฟ้อนเล็บนะครับซึ่งนางฟ้อนนั้นใช้นักเรียนของโรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชลอุปถัมภ์ ฝึกสอนโดยคุณครูใจจักรคำบุญเรืองนะครับ การฟ้อนเล็บเป็นฟ้อนที่เจ้าดารารัศมีพระราชฉายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดและสมเด็จพระบรม พระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเมื่อครั้งเสด็จเยือนมณฑลสยาม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ที่ผ่านขบวนฟ้อนเล็บนี้นะคะคือขบวนเครื่องสักการะล้านนาชาวล้านนามีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเกิดเป็นศิลปวัฒนธรรมประเพณีพิธีกรรมต่างๆที่แสดงถึงความเป็นตัวตนหรือที่เรียกว่าอัตลักษณ์ชาวล้านนามีการประดิษฐ์เครื่องสักการะประเภทหมากสุ่มหมากเบงต้นดอกต้นเทียนต้นผึ้งเพื่อใช้ในงานประเพณีและพิธีกรรม
ครับสำหรับเสลี่ยงพญานาคนะครับจะเป็นเสลี่ยงอันพญานาคอัญเชิญเครื่องบูชาขบวนแรกนะครับเป็นเครื่องบูชาขันสุมานะครับการขอขมาเป็นข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งในศาสนาคือเมื่อทำตัวล่วงเกินผู้อื่นแล้วนะครับก็จะรู้สึกตัวก็จะทำให้ ไปขออโหสิกรรมกับบุคคลนั้นๆนะครับ
ส่วนขบวนที่สองนะคะเสลี่ยงพญานาคอัญเชิญเครื่องบูชาบายสีคำว่าบายสีหรือใบสรีคำว่าบายเป็นภาษาเขมรแปลว่าข้าวส่วนคำว่าสรีเป็นภาษาสันสกฤตตรงกับภาษาบาลีว่าสิริซึ่งแปลว่ามิ่งขวัญหรือสิริมงคลคำว่าบายสีจึงแปลว่าข้าวขวัญหรือข้าวที่จัดเพื่อเป็นมงคลสิริชาวล้านนานิยมเรียกบายสีว่าใบสีหรือใบสรีคนโบราณเชื่อว่าร่างกายของคนและสัตว์มีขวัญกำกับอยู่รวมสามสิบสองขวัญเมื่อขวัญได้รับความกระทบกระเทือนก็จะตกไปหนีหายไปจากร่างกาย
สำหรับเสลี่ยงที่สามนะครับเป็นเสลี่ยงพญานาคอัญเชิญเครื่องบูชาสุ่มดอกนะครับต้นดอกจะเป็นทรงพุ่มคล้ายดอกบัวตูมหรือทรงวงรีคล้ายไข่ไก่นะครับโดยใช้ต้นกล้วยเป็นหลัก ก็จะมีขนาดใหญ่เพื่อรองรับน้ำหนักของดอกไม้ใบไม้ที่จะปักลงเป็นหลักของต้นกล้วยใบไม้ที่นำมาประกอบเป็นต้นดอกคือใบเล็บคุดนะครับซึ่งแต่ละดอก จะมีสีสันที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละชุมชนครับ
เสลี่ยงพญานาคอัญเชิญเครื่องบูชาสวยดอกหนึ่งร้อยแปดสวย
แปดเล่มครับ
ต่อไปคือเสียงเสลี่ยงพญานาคอัญเชิญเครื่องบูชาสุ่มหมากเบง หมากเบงคือหมากที่ใช้ไม้หรือทองเหลืองทำเป็นโครงร่างของพุ่มสูงประมาณหนึ่งศอกแล้วใช้หมากดิบหรือหมากสุกจำนวนยี่สิบสี่ลูกมาผูกติดไว้กับโครงโดยผูกตึงโยงกันทางล้านนานิยมเรียกว่าเบงคือตรึงหมากไว้กับโครงพุ่มจึงเรียกว่าหมากเบง
ส่วนเสลี่ยงพญานาคอัญเชิญเครื่องบูชาสุ่มหมากพลูนะครับการทำสุ่มหมากพลูนั้นคือการนำหมากแห้งหรือที่ชาวบ้านชาวล้านนานะครับเอาเรียกว่าหมากไหมนะครับมาเรียงซ้อนกัน สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าพระราชทานให้แก่วัดทุ่งเสลี่ยมแห่งนี้นะครับและในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ของ ถึงหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับก็มีประชาชนทั่วประเทศเดินทางมากราบไหว้ด้วยความศรัทธาในองค์หลวงพ่อศิลาเป็นประจำ ปัจจุบันนะครับชาวทุ่งเสลี่ยมได้สร้างมณฑปถวายเพื่อประดิษฐานเป็นที่สง่าคู่บ้านคู่เมืองอย่างถาวรสืบมาครับ
ค่ะสำหรับขบวนที่ตามเข้ามานะเจ้าก็เป็นขบวนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเจ้าสำหรับขบวนแรกก็เป็นขบวนจากเทศบาลตำบลกลางดง มาในรูปขบวนของประเพณีข้าวจี่ข้าวหลาม โดยท่านปลัดปิยราชเสริมสมัติรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีตำบลกลางดง ได้นำขบวนประเพณีข้าวจี่ข้าวหลาม ซึ่งเป็นประเพณีที่ ตังเจ้าบ้านตังเหนือจะจัดขึ้นในเดือนสี่เหนือขึ้นสิบห้าค่ำหรือประมาณเดือนหกประมาณเดือนมกราคม หลังจากที่ชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวก็จะนำข้าวใหม่ไปตานยังที่วัด นั่นก็คือประเพณีตานข้าวใหม่ หรือประเพณีข้าวจี่ข้าวหลาม
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome worship Luang Pho Sila. Thank you for being here today. My name is Hatachinok Saisai. I'm eighteen years old. Today we will be the M C for us. The first parade is Khao Si Khao Lam. Do you know Khao Si Khao Lam means? Khao Si means uh, sticky rice put in the egg and then grill it. And second is Khao Lam. Khao Lam is the Thai dessert. It's made from uh, sticky rice and coconut milk. And then put a little bit sugar and salt. It's very delicious. So you, you can try it. Uh, they believe that if they give to the god or uh, uh, monk, uh, the god will protect and uh, uh, cover, protect their barn.
และขบวนและขบวนต่อไปนะเจ้าก็เป็นขบวนจากเทศบาลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ วันนี้นำประเพณีปอยลูกแก้วหรือบอยน้อยนำโดยท่านนายกพิทักษ์บุตรบัววงศ์นายกเทศมนตรีตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์สำหรับประเพณีการบรรพชาหรือบวชเณร ที่เรียกกันว่าปอยลูกแก้วจะทำกันขึ้นในเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดและเดือนแปดเหนือก็ราวประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม จุดประสงค์ก็คือการจัดปอยลูกแก้วและเพื่อบวชบุตรหลานไปร่ำเรียนบรรพชาเพื่อศึกษา พุทธศาสนา
The second parade is บวชลูกแก้ว from เทศบาลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ The festival of บวชลูกแก้ว is a Buddhist ordaining.
ฉลอง วาระทั้งในแง่ของศาสนาและพิธีกรรมต่างๆและร่วมกัน รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุหรือฮ้องกันว่าดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่เจ้า
The third parade is Songkran Festival. It is the one, the most beautiful in Thailand that has been performed not only in Thailand but such as uh, Laos, Cambodia. Uh, it is celebrated on April thirteenth to fifteenth in the year. It is a celebration time for the Thai people to have fun and dance and another activity in the past time.
ขบวนบวชอย่างเช่นรักษาอุโบอุโบสถศีลตลอดพรรษา
Some candle to monk because they believe that uh, if they offer to them, uh, it will be brighter, smarter as the candlelight.
ขบวนต่อไปนะเจ้ากับเป็นขบวนจากเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยมโดยท่านนายกสนิทราชอุปนันท์นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งเสลี่ยม มาในรูปของประเพณีตานก๋วยสลากประเพณีตานก๋วยสลากหรือกินข้าวสลากกินสลาก ล้วนเป็นภาษาของชาวถิ่นล้านนานิยมปฏิบัติกันตั้งแต่เดือนกันยาจนถึงเดือนตุลาคมของทุกปีเนื่องจากเป็นช่วงที่ชาวบ้านได้ทำนากันเสร็จแล้วหยุดพักผ่อนพระสงฆ์กับจำพรรษาอยู่ที่วัดยังไม่ได้ไปไหนเป็นช่วงที่ชาวนาเริ่มคัดสนเพราะข้าวในยุ้งฉางหมดก่อนฤดูเก็บเกี่ยวก็มาถึงจึงเท่ากับว่าการ
Of offering to monk by drawing lot. Do you know what things are offered to monk? Yes, it includes a food, drink, and the things that we use daily. They pack all items to a Bamboo packet. Do you know bamboo? Bamboo is kind of tree. It's so high and uh, we often to use to make a furniture or another thing. And then uh, they will offer to monks. They believe that uh, if they offer, they will, uh, you know, lucky or something like that.
สำหรับขบวนต่อไปเป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลไทยชนะศึกมาในรูปขบวนลอยกระทงหรือทางเหนือจะเป็นประเพณียี่เป็งโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบล ขออภัยก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยชนะศึกนายเอี่ยมปัญญาวันนี้ได้นำขบวนกระทง เป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวล้านนาแห่งประเพณีหนึ่ง ประเพณีลอยกระทงหรือประเพณียี่เป็งของล้านนา
วิญญาณของครูบาอภัยครูบาขวน บ้านแม่ปะครูบาตาวัดอุมลองครูบาครูบาอับครูบา คัมมาปิยะคัมโม ว่าขน้อยครับเป็นตัวแทนเพื่ออ่านข้าวจะต้องพาดพิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านี้โดยเจตนาแล้วไม่ได้อาจเอื้อมที่จะร่วงเกินหากแต่ว่าใช่คือพี่น้องสาธุชนแต่ผู้ความเป็นมาโดยสังเขปและขอคารวะดวงวิญญาณของเจ็ดคนเฒ่าตลอดถึงญาติญาติที่ได้นำตระกูลปรากฏต่อไปนี้ขอกราบอภัยดวงวิญญาณครั้งนี้ตัวสาธุ อเวหาเท ปุเพ วาทาขอคารวะแก้วเจ้าตั้งสามทั่วโลกรับรู้แผ่นดินสยามเป็นเมืองพุทธสวยงามสดใสก็เศร้า ขอกราบพระสงฆ์องค์เถระเจ้าตนปฏิบัติเคร่งครัดกราบขอสู้มาเจ้าที่เสือวัดจนถึงครูบา ภัยกราบพระราวาวิญญาณอยู่ไกล แม่ป้าดอนใจอุ้มลองว่าหันกราบหลวงพ่อศิลาผู้เมืองผู้บ้านทรงเสลี่ยมวัดเฮาที่นี้ได้แต่งกลอนสารให้การบอกที่ถึงเรื่อง